สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับวันนี้เจอกับผมนะครับกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สิบเอ็ดโมงกับอีก สามสิบสี่ นาทีนะครับที่เรามาเจอกันในวันนี้นะครับ กับบทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ว่าแนวโน้มวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้ก็ เจอกันนะสัปดาห์แรกของ ก็เป็นสัปดาห์แรกแล้วเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับในช่วงปลายสัปดาห์นะครับช่วงวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์น่าจะมีข่าวอะไรให้ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยข่าวก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้เป็นวันหยุดของธนาคารอังกฤษแล้วก็สหรัฐด้วยนะครับ คาดว่า ประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งไปนะฮะ ก็ตลาดก็จะซบเซานะครับในฝั่งของยูโรเทียบดอลลาร์น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ มาดูกันนะครับอันนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับอันนี้เขาบอกว่า นี่น่าจะไม่ใช่นะมาริโอดากิน่าจะ เดี๋ยวนะปราศัย รู้สึกว่าเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวดูในเพจก่อน ใครที่ตามข่าวอยู่นะครับเนี่ยครับมีคนถามเข้ามาว่า ข่าวเนี่ยมาจากไหนมาจาก Forex Factory นี่แหละนะครับแต่ว่า เราเอามาแปลเป็นไทยให้พร้อมกับการคาดการณ์แล้วก็ก่อนหน้านี้เสร็จสับนะฮะอันนี้ติดตามได้ใน Thai Forex School and Nine Professional นะครับเป็นเพจทาง Facebook นะครับก็ลองไปเซิร์ชดูนะฮะ นี้นะครับ นี่นี่เขาบอกว่า เนี่ยความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมันนะครับ ก็ คาดการณ์ว่า แปดจุดห้า นะครับก่อนก่อนหน้านี้ว่า แปดจุดห้า คาดว่าจะทรงตัวนะครับเป็นเป็นข่าวเหลืองนะในในบ่ายโมงนะฮะแล้วก็ เอ่อ บ่ายสามครับบ่ายสามอันนี้ข่าวแดงนะ ข่าวแดงก็คือมีความระดับความสำคัญมากนะฮะ ประธาน อี ซี บี นายมาริโอดากิครับปราศัยที่ธนาคารกลางโปรตุเกสนะครับเกี่ยวกับปราศัยเกี่ยวกับ ทางด้านนโยบายทางการเงินของเขานะครับอันนี้ก็ล้อเล่นนะครับ อาจจะได้ล้อเล่นช่วงประมาณบ่ายถึงเนี่ยครับ บ่ายสามบ่ายสี่ครับเลยบ่ายสี่ไปก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับวันนี้ก็สำหรับยูโรเทียบดอลลาร์ ก็อาจจะส่งผลต่อทองคำด้วยนะครับใครที่เทรดทองคำอยู่นะครับ อาจจะช่วงตลาดของดอลลาร์เนี่ยนะครับตลอดตอนนี้อาจจะทั้งวันเลยนะครับอาจจะ ไม่มีสถานการณ์อะไรมากนักถ้าไม่มีใครยิงกันที่ยูเครนกันก่อนนะฮะ แต่ว่าได้ข่าวมาเนืองๆนะครับว่าจีนกับฝรั่งเศสเนี่ยเขาซ้อมรบกันนะฮะเขาซ้อมรบอย่างดุเดือดนะครับซึ่งเป็นสัญญาณ ว่าอาจจะมีนะครับ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในไม่ช้านี้นะฮะจากทองคำดู ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับจาก week กันก่อนสัปดาห์ที่แล้วปิดเป็นแท่งแบบนี้นะครับดำๆแบบนี้สัญญาณเนี่ยบ่งบอกว่าเนี่ยฉันยังมีแรงขาลงอยู่นะครับยังฉันยังมีแรงของขาลงอยู่ สันนิษฐานได้เลยนะครับสันนิษฐานได้เลยว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงนะครับมีโอกาสที่จะลงสูงมากนะครับประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ เลยทีเดียวนะครับโอกาสที่จะลงแล้วลงถึงไหนนะครับ ก็อาจจะลงไปเรื่อยๆจนถึงเนี่ย หรือเปล่านะครับก็รอดูสถานการณ์ไปอีกทีนึงนะครับว่ามันจะถึงข้างล่างนี้หรือเปล่าครับอันนี้จาก time frame เอ่อ time frame week นะครับก็บ่งบอกได้ว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะลงภายในสัปดาห์นี้ครับ มาดูจาก daily เลยนะครับดูจาก daily เลย อันนี้เห็นสองยอดนี้ไหมครับ ทีแรกคิดว่าจะไม่ผ่านนะครับมีแท่งเทียน มีสัญญาณแท่งเทียนกับตัวเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยแต่ก็นะครับเป็นสัญญาณหลอกๆนะครับทะลุทำให้ทะลุมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะลุลงมา ก็ใช้ Fibo วัดนะครับตำแหน่งนะครับถ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็น double top นะครับ double top ที่ โอเคละนะครับเปิด double top ละ เป้าหมายนะครับเป้าหมายของ double top ครั้งนี้ก็คือ หนึ่งร้อย หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามสี่เจ็ดห้า นะฮะ หนึ่งจุดสามสี่เจ็ดห้า ถ้าราคานะครับผ่านโซนนี้มาได้เลยนะครับจะเป็นตัวยืนยันนะฮะจะเป็นตัวยืนยันว่าราคาเนี่ยจะลงมาถึงข้างล่างนี้นะครับภายในสัปดาห์นี้ถ้าราคาผ่านลงมาได้นะครับ ผ่านโซน Divergence แล้วก็เนี่ยครับ Trend Line ตรงนี้มาได้จะเป็นตัวยืนยันเลยว่าราคาเนี่ยจะลงมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือตรงนี้ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก จุดแล้วก็ จะเป็นตัวยืนยันนะครับยืนยัน pattern รูปแบบใหญ่ใน time frame week ด้วยนะครับที่มันเป็นริม wedge เนี่ยลงมาเนี่ย ลงมาจริงๆโอกาสที่จะลงมาข้างล่างก็มีสูงขึ้นนะฮะโอเค อันนี้จาก time frame ใหญ่ๆนะฮะ เรามาดูสี่ชั่วโมงกันบ้างครับสี่ชั่วโมง เห็นสวิงอันนี้ สี่ชั่วโมงทาบลงมา แล้ววันนี้เราจะเทรดยังไงดีถ้าเราบอกบอกบอกว่า ในในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสจะลงนะครับแต่ในแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าภายในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วันนี้ไม่น่าจะมีเร่งการวิ่งอะไรมากนักนะครับเพราะว่า อย่างอย่างที่บอกไปตลาดดอลลาร์ปิดนะครับตลาดดอลลาร์ปิดวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่ราคานะครับมีโอกาสที่ราคาเนี่ยอาจจะมีการดิดตัวขึ้นไปก่อนนะครับมีการดิดตัวขึ้นไปก่อนซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่า เป็นสัญญาณที่ดีว่า เราเนี่ย จะมีโอกาสทำกำไรนะครับในขาขาลงเนี่ยในแนวโน้มขาลงเนี่ยได้ดีนะครับถ้าราคาขึ้นมาถึงโซนบริเวณข้างบนมีสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ เซลลงมานะครับ ประมาณนี้ หรือว่าใครจะเล่นสั้นๆเนี่ยในในบริเวณนี้นะครับเก็บสั้นๆนะครับอย่า อย่าถือว่าเป็นเป็นการสวนสวนเทรนแบบสั้นๆนะครับอย่าอย่าอย่าใช้ล็อตหนักนะครับ เบาๆไปก่อนเก็บสั้นๆไปก่อนถ้าถ้าล็อตหนักจริงๆเนี่ยอาจจะเจ็บตัวได้นะครับในหนึ่งชั่วโมงลองมาดูกัน นี้ สี่ชั่วโมงใช้ trend line ชุดนี้หนึ่งชั่วโมงเอา Fibo ไปเลยนะครับ Fibo ระหว่าง high ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อย่างถ้าใครถ้าใครจะเล่นนะครับถ้าใครจะลองอยากอยากจะลอง buy ดูนะครับ รอดูแนวโน้มนะครับมันมาทดสอบตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ อาจจะลอง buy ดูนะครับ นะครับประมาณโซนเอาโซนนี้ก่อนนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยนะครับ ถ้ามีสัญญาณกับตัวบริเวณนี้ มันจะแบ่งไปได้สองโซนโซนถ้าถ้าจะ buy จริงๆนะฮะถ้าจะ buy จริงๆเนี่ยก็ เป้าหมาย สองโซนด้วยกัน หกสิบเอ็ดจุดแปด กับหนึ่งร้อยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด กับหนึ่งร้อย เจอสัญญาณในสองโซนนี้ก็ sell ลงมาได้นะครับ sell ลงมา อาจจะมาปิดตรง low นี้ก่อนนะครับอาจจะมาปิดตรง low หรือว่าจะใครใครที่ จะจะเลือกปิดนะครับ บริเวณนี่เลย trend line ข้างล่างนี่เลย ของจากสี่ชั่วโมงนะครับ trend line จากสี่ชั่วโมงด้านล่างนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะว่าจะเลือกปิดยังไงนะครับขึ้นอยู่กับการบริหารการเงินในหน้าตักของเราด้วยนะครับ จากสิบห้านาทีกันบ้างครับ เอาภาพใหญ่เลยสิบห้านาที เนี่ยครับ mark ไว้เลยโซนนี้ก็ได้นะครับ mark ไว้ตรงนี้ ถ้าราคาทะลุเนี่ยขึ้นมานะครับทะลุ trend line เส้นนี้มาได้นะครับโซนต่อมานะครับถ้า buy ขึ้นไปนะครับ โซนที่เราจะมาปิดก็คือตำแหน่งที่หนึ่ง บริเวณยอดนี้ แล้วก็ตำแหน่งที่สอง โซนนี้ สองโซนนี้ เอาประมาณนี้ก่อนถ้าเจอสัญญาณกลับตัวนะครับ ตั้งแต่บริเวณที่หนึ่งก็ออกไปก่อนนะครับแล้วก็เราดูท่าทีนะครับเป็นจังหวะที่เราจะเข้าทำกำไรในในขาลงเนี่ยค่อนข้างสวย จะอยู่ในนี้เพราะว่าแนวโน้มแนวโน้มส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเช้าวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ